การหยุดคิด อ่ะการเบรกของคิดต้องอาศัยสติอาศัยกำลังของสมถะอยู่นี่เดี๋ยวผสมผสานกัน นะ
มันมันละเอียดกว่าคิดหลายค่ะ
อ่า
ยามเรา เธอนี่ยังฉุกเฉินค่ะ
อ่า
ก็ญ้อนเพิ่นว่ามันดำเนินไปด้วยสติปัญญาอีหลีมันบ่มีความย้านพอเม็ดเลย
อ่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เป็นอย่างเงี้ยอีเจนก็เหมือนกัน ยิ่งครูบาหมูเนี่ย ต้องท่องอ่ะ ไม่พุทโธพุทโธก็ อีดำอีดังอีดังอีดำ <laughs> เพื่อจะเปลี่ยนความคิด <laughs> กลัว รู้เลยว่าครูบาหมูนี่กลัวความคิดตัวเองนะ มันจะน่ากลัวมากความคิดเนี่ย ไม่ได้พูดเกินเลยเป็นความจริงนะความคิดนี่แหละ น่ากลัวมาก
แต่หนูเห็นหนูคือยางรถระเบิดนี่ค่ะหลวงตา
ฮะ
มันมันมันเหมือนกับว่ามันมันสะท้อนอีกเทื่อหนึ่งว่า